แน่นอนครับว่าคนเราเนี่ยครับเวลาเป็นแฟนกันเนี่ยการทะเลาะกันบ้างมันเป็นเรื่องที่ปกติที่เกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์ครับมันก็เหมือนลิ้นกับฟันน่ะที่ว่าอยู่ในปากนะก็ต้องมีบ้างอ่ะฟันไปกัดลิ้นเลือดไหลนู่นนี่นั่นคนเราก็เหมือนกันครับอยู่ใกล้กันมันก็ต้องมีกระทบกันบ้างในเรื่องของความรู้สึกเรื่องอะไรเป็นเรื่องปกติแต่แน่นอนครับว่าบางทีการทะเลาะกันเนี่ยเพื่อปรับจูนกันเข้าใจกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นมันก็มีทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยที่จุกจิกทั่วไปงอนๆกันไปมันก็มีแต่การทะเลาะกันที่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ในความสัมพันธ์หรือเป็นแผลที่ไม่มีวันหายมันก็มีซึ่งไอ้สิ่งที่น่ากลัวที่ทำลายความสัมพันธ์ได้แบบมากๆเนี่ยก็คือการทะเลาะกันแบบรุนแรงเนี่ยแหละอันเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายคนมักจะทำตามอารมณ์ตัวเองโดยที่ลืมไปว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถทำลายความสัมพันธ์ได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นครั้งแรกแต่มันก็สามารถเป็นครั้งสุดท้ายในความสัมพันธ์นี้ได้เลยวันนี้ครับผมจะบอกครับว่าห้าสิ่งที่คุณห้ามทำเด็ดขาดเลยนะเวลาที่คุณทะเลาะกับแฟนเพราะถ้าหากว่าคุณทำแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะส่งผลต่อคนรอบข้างมากมายหรือความรู้สึกของคุณและเขาไปอีกนานแสนนานมาเริ่มกันเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือห้ามขุดคุยเรื่องอดีตครับคนเราทะเลาะกันเรื่องปัจจุบันเนี่ยยังไม่จบเรื่องเก่าถูกขุดมาทะเลาะกันทั้งๆที่เคยเคลียร์ไปแล้วหรือบางครั้งไม่เคยเคลียร์เลยแต่หยอดกระปุกลงไปเรื่อยๆแล้ววันนี้มาระเบิดตู้มทีเดียวมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันมีรอยร้าวที่ลึกลงไปเรื่อยๆแล้วสิ่งนี้ครับมันจะเป็นนิสัยคุณที่เวลาการทะเลาะกันแต่ละครั้งมันถูกจุดชนวนด้วยเรื่องเล็กๆแต่สุดท้ายมันไปจบด้วยเรื่องใหญ่ๆตลอดและเสียความรู้สึกกันทั้งสองฝ่ายเพราะการขุดคุยเรื่องอดีตเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ห้ามทำครับเวลาที่ทะเลาะกันหนักๆแต่ผมเข้าใจว่าคนหลายๆคนก็มักจะทำกันแล้วคนที่ทำเนี่ยถ้าคุณลองนึกดูดีนะคุณจะเห็นเลยว่าบางทีทะเลาะกันแค่เรื่องแบบใครล้างจานอะแต่สุดท้ายจบกันตรงว่าเลิกกันดีไหมนึกออกไหมงั้นคุณลองไปนึกดูว่าสิ่งนี้มันส่งผลดีต่อความสัมพันธ์คุณไหมถ้ามันไม่ส่งผลดีพยายามเลิกทำครับต่อมาข้อสองครับคือใช้คำรุนแรงครับคำรุนแรงที่นี้อาจจะไม่ใช่คำด่ารุนแรงเสมอไปคำหยาบเสมอไปนะแต่มันเป็นคำบางคำที่มันแทงใจอ่ะคำที่มันแบบดูถูกเขาเหยียดหยามเขาไอ้คำแบบนั้นนี่แหละมันคือแผลใจและบางทีนะคำเหล่านี้ทำให้จากคนที่มีความมั่นใจรักตัวเองรู้ว่าตัวเองควรใช้ชีวิตแบบไหนกลายเป็นเสียความมั่นใจในการใช้ชีวิตไปเลยและคนหลายๆคนจากที่ผมเคยให้คำปรึกษาแบบส่วนตัวมานะคุณเชื่อไหมคือโดนดูถูกเหยียดหยามจนแรกๆก็คือเสียใจอะแต่หลังๆคือเหมือนเขามองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่คือเขาไม่สามารถจำตัวตนเขาในอดีตได้แล้วนะว่าเขาเคยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้แต่พออยู่กับคนที่ใช้คำพูดบั่นทอนมานานๆอ่ะเขากลายเป็นคนที่ตอนนี้เขารู้สึกว่าถ้าเขาออกไปใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยเขาไม่สามารถเดินหน้าได้อย่างมั่นใจอ่ะนี่คือโทษของการที่เราถูกใช้คำพูดเนี่ยบั่นทอนจิตใจเรามาเรื่อยๆเพราะนั้นคำพูดถ้าออกจากปากถ้าไม่ดีพยายามอย่าพูดมันทำให้เราเป็นคนน่ารักขึ้นถ้าเรารู้จักเลือกใช้คำพูดที่พูดแล้วมันส่งผลดีเนาะต่อมาข้อสามครับคือห้ามทำร้ายร่างกายครับการทำร้ายร่างกายเนี่ยแน่นอนว่ามันคือการระบายอารมณ์แบบใช้ความรุนแรงและการทำร้ายร่างกายเนี่ยคนที่ทำก็เสียความรู้สึกและแน่นอนว่ามันทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆคนที่ถูกกระทำก็เสียความรู้สึกเพราะก็ทั้งเจ็บตัวทั้งเจ็บใจ จากคนที่เรารักแต่เขากลับมาทำร้ายเราแบบนี้แน่นอนว่าเรื่องการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ทำเบาๆแล้วมันก็จะทำเบาๆไปตลอดแต่มันจะเป็น feel แบบว่าพอทำเบาได้หนึ่งครั้งครั้งหน้าจะแรงขึ้นอีกมันจะกลายเป็นรุนแรงจนสุดท้ายแล้วหลายครั้งก็คือเกิดการทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาคนรอบๆตัวเขาหรือรอบๆตัวเราและครอบครัวเราหรือเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องระวังต่อมาข้อที่สี่ครับคือห้ามบอกเลิกส่งเดชครับหลายคนครับทะเลาะกันก็เลิกไปเลยดิไม่พอใจเหรอเลิกไปเลยดิไม่อยากคุยเหรอเอาก็ไปดิสิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้มันเกิดความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ไอ้ความไม่ไว้วางใจที่ว่านี้ไม่หมายความว่าแบบเรื่องการนอกใจนะแต่มันคือความที่ไอ้คนที่คอยบอกเลิกกูตลอดเวลาแบบเนี้ยกูจะสามารถฝากชีวิตมันได้ไหมวะจะสามารถวางอนาคตกับมันไว้ได้ไหมวะอีกสักหนึ่งปีก็ได้มันจะมาบอกเลิกเราไหมวะถ้าเราทำธุรกิจร่วมกันกับแฟนคนนี้อนาคตมันจะบอกเลิกเราปะวะนี่แหละคือความไม่เชื่อใจมันก็จะเกิดขึ้นเพราะมันเกิดความไม่มั่นคงเพราะเอะอะคุณก็จะบอกเลิกส่งเดชเพราะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำลายความสัมพันธ์มากๆในแบบเชิงที่ว่าลึกๆของจิตใจเนาะเพราะนั้นการบอกเลิกไม่ใช่ทางออกถ้าคุณไม่อยากเลิกจริงๆถ้าคุณจะใช้ใช้ได้ตอนเดียวคือตอนที่คุณคิดว่าคุณต้องการจะเลิกจริงๆเท่านั้นต่อมาข้อที่ห้าครับก็คือห้ามโพสต์ลงโซเชียลครับหลายคนครับพอโสดปุ๊บโพสต์เลยโสดป่าวประกาศให้คนรู้หมดเลยว่าเนี่ยฉันเลิกแล้วนะฉันเลิกเพราะไอ้นี่เนี่ยมันแย่มากมันนะทำกับฉันแบบนี้นะแล้วเธอคิดดูว่าฉันจะยอมมันได้ไงเนี่ยฉันตัดสินใจแล้วที่ฉันเดินออกมาเนี่ยเพื่อนบอกเออจริงมึงกูเห็นด้วยเลยกูเชียร์มึงให้เลิกตั้งนานนู่นนี่นั่นสุดท้ายเจ็ดวันกลับไปคบกันรักกันเหมือนเดิมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมเพราะนั้นการโพสต์ลงโซเชียลมันไม่มีอะไรดีเลยคุณกลับไปคบกันคุณก็เจอแรงกดดันจากสังคมจากเพื่อนที่คุณพาแฟนไปเจอได้ปกติกลายว่าตอนหลังเนี่ยไปเจอไม่ได้แล้วเพราะเพื่อนคุณเกลียดแฟนคุณไปเรียบร้อยแล้วจากการที่คุณไปปั่นตอนที่คุณเลิกกับเขาเพราะฉะนั้นครับอย่าป่าวประกาศลงโซเชียลเวลาทะเลาะกับแฟนค่อยๆเคลียร์ไปค่อยๆดูไปว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามั่นใจจริงๆป่าวประกาศตอนนั้นก็อาจจะไม่ใช่ส่งผลเสียอะไรมากมายและนี่ครับก็คือห้าข้อครับที่ห้ามทำเวลาที่คุณทะเลาะกับแฟนเพราะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยแย่ลงมากๆหลังจากที่คุณทะเลาะกันเสร็จถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณและแฟนคุณหรือเพื่อนๆคุณที่เจอปัญหาแบบนี้คุณสามารถแชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูหรือว่าแท็กเขาใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับหรือถ้าหากว่าใครสนใจปรึกษากับผมเรื่องความรักแบบส่วนตัวหรือสนใจคอร์สออนไลน์สามารถทักมาที่ไลน์ chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับ ผม ฌอง คาริสครับ